ข้างหน้ามี
มีดิ
โอ้ยเอ้ย
แตกแตกเสียงใครเปิดประตู
ไปเลย ห้องหน้าผม ตาย
ตายตายตาย
โอ้โห
มันมีแค่สองตัวใช่ไหมพี่
ยังมียังมี
ฮะ
เห็นพี่เห็นสองตัวนะแต่ไม่แน่ตึกด้านข้างมันนะ
พี่ดู airdrop ดิพี่มันอยู่ไหนอะ
เออ ตึกด้านข้างมันนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีเพื่อนมันหรือเปล่าวิ่งมาเปล่า สองตึก ข้างอยู่มีมีมีระวังระวัง สวยสวย สวยสวย โดดหนึ่งสอง
เดี๋ยว
มี เอ อาร์ อยู่ เกียร์
ตึกฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่เก่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่เก่งกลับมา พี่เก่งเนาะ
ดีมันไม่เห็น ดีมันไม่เห็นออฟเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
เอาระเบิดปาไหมหรือยัง
ปาเลยนะผมปาเอง
เออเออพี่ก็มีระเบิด ไม่ตายก็ ไม่ตายก็เจ็บหนักอะนะโดนทั้งไฟทั้งระเบิดนะไม่ตายก็เจ็บหนักนะไปเลยไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวดูให้
ปาระเบิดเลาะมันเรื่อยๆ
เดี๋ยวปาระเบิดล่อไป
พี่ปาระเบิดมันเหรอ
ใช่ใช่
ปาระเบิดเรื่อยๆพี่
หมดละระเบิดฟงระเบิดไฟก็หมดละตายละสวยสวยสวยจะขึ้นตึกมันจะขึ้นตึกอ้าวขึ้นไปซะละอยู่นั่นแหละแหละใครใครอยู่บ้างอะสวยสวยอัพ
แหม
ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ
จัด
ไม่รู้ว่าเห็นไม่รู้
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะมิกมิก เออาร์
ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออฟอ๋อเรียบร้อยละอะไรสี่นัดสามนัด
เฮ้ยรถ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 
เอารถรถ
พุ่งเอง
ค้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อต่อจะเอาอีกแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษผมขอโทษครับ
มันขึ้นชั้นสองว่ะ
มันยิงมันยิงไม่โหดนะแต่ยิงกันที่อะไรให้กูตอนเนี้ยแบบโอ้ยโอ้โหผมก็ลอยหลัง
ตายตายตายสองชั้นตายโอ้โหรถชนเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตายคารถตายคารถ
มันมาหาเรามันก็สไลด์อะลงมาเก็บขวากันเก็บขวากัน
เก็บไอ้ทีมสองก่อนพี่เก็บทีมสองก่อน
ขวามันมาชาร์จเราไง
ตาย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 เหลือสอง
สวยสวยข้างบนข้างบน
ยิงโดนโดนสนายยิงโดนนะเมื่อกี้ สนายยิงโดนพี่ อีกตัวหนึ่งอะที่ใส่ชุดพรางอะ
แป๊บแป๊บแป๊บเลือดจะหมดเลือดจะหมดแป๊บนึง
เออถึงอย่างเงี้ยตีใจเย็นละมันมาฝั่งเราอะไม่บวกแล้ว เอ้ยไม่ไม่ชาร์จแล้ว อยู่รถตำรวจตัวหนึ่ง
ฮะ
มันมันเอารถตำรวจรถรถตำรวจรถตำรวจ
กดผมมันยิงกดผมเดี๋ยวผมล่อให้เอา เอาโดนหัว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 ไอตัวใส่ชุดพรางอะโดนหัว ไอรถตำรวจโดนหัวไอรถตำรวจโดนหัว
สวย
เหลือตัวเดียวไอรถตำรวจอะ
พี่อ้วนใจเย็นพี่อ้วนใจเย็น ใจเย็นพี่
อุ้ยมันเล็งผมมันเล็งผมผมยืนนิ่ง ไอแลนด์ the winner
โอเคที่หนึ่งพี่ <coughs>